แค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจ
เฟนครับ Official
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดร้านขายคอมพิวเตอร์นะครับผมซึ่งวันนี้มีลูกค้ามาจัดสเปคงบ 10 ล้านเว้ยเฮ้ยงบ 10 ล้านทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่มันมีด้วยเหรอวะงบ 10 ล้านพี่มันเกินเบอร์ไปเปล่าพี่อะไรอย่างงี้นะทุกคนก็บอกเลยว่ามีนะผมร้าน I have 1209 นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปจัดสเปคเลยดีกว่าตอนนี้นี่นะครับอย่างแรกเลยครับเราต้องไปช้อปปิ้งกันนะร้าน I have CPU ไม่ใช่ร้าน I come มาเลยนะครับผมนี่เราจะไปซื้อแรมซื้ออะไรมาประกอบนะทุกคนนี่ตอนนี้ผมมีอะไรอยู่ในกระเป๋ามั่งอันนี้ดูดิมันดูกระเป๋ายังไงวะช่องเก็บของไงวะดูไงวะอันนี้คืออะไรบ้างอะไม่รู้อ่ะทุกคนผมได้ทำการใส่โค้ดไปเป็นนิดหน่อยแล้วกันทุกคนแบบนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาซื้อเลือกซื้อก่อนนะทุกคนเลือกซื้ออย่างแรกที่เราต้องซื้อเราต้องซื้อเคสไว้ทุกคนผมว่าเราต้องซื้อเคสก่อนนะเพราะว่าแบบถ้าไม่มีเคสมันจะเอาอะไรไปใส่อ่ะแค่นั้นแหละเอ้ยแต่ไม่มีเคสมันก็ใส่ได้นี่ประเด็นนะชิบหายแล้วทุกคนไม่เป็นไร quest ไม่มีภารกิจ เดี๋ยวนะไม่มีเคสจริงหรอเคสถูกๆอ่ะมีแต่เคสแบบหลักล้านหลักแพงอ่ะ เดี๋ยวว่าผมหาเคสกันวะทุกคนหรือว่าร้านนี้มันจะแบบมีแต่ของแพงวะเฮ้ยมีตรงนี้มีที่กดตังอะไรด้วยอ่ะกดได้ปะจะเป็นต้องอัปเกรดสิทธิพิเศษโอ้ อัปเกรดแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องอัปเกรดอ่ะผมไม่มีตังค์ว่ะร้านเนี้ยเข้าไม่ได้ว่ะทุกคนร้านต่อไปคือร้านอะไรอ่ะลองมาดูดิ Premium Item โอ้โหแค่ชื่อร้านกูก็เข้าไม่ได้แล้วทุกคน Premium Item เลยเหรอวะโหไม่มีตังค์พอดิเอางี้ดีกว่าผมจะทำการแบบสร้างร้านก่อนแล้วกันนะทุกคนผมต้องไปมีร้านคอมเป็นของตัวเองก่อนว่ะผมต้องไปแบบจุดที่เรียกว่า ที่มันขายที่นะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบนี้มันเล่นยังไงนะทุกคนผมจะไปนี่น่าจะเป็นที่ตรงนี้ปะที่เขาบอกว่าขายอะไรเนี่ยกดซื้อได้ไหมนี่ไงผมมีร้านเป็นของตัวเองนะทุกคนของหลัง09ของหลัง ของหลัง what the fuck ของหลังอัปเกรดโซเดียมด้วยเงิน200อัปเกรดที่เก็บอัปเกรดอะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะอ๋อเหมือนแบบที่แต่งอะไรเงี้ยเหรอสร้างคอมพิวเตอร์ดิทุกคนต้องการสร้างคอมพิวเตอร์ใหม่หรือไม่ต้องการใหม่เลยทุกคนเฮ้ยแต่ผมไม่มีว่ะผมไม่มีคอมพิวเตอร์ว่ะทุกคนไม่เป็นไร sell PC อันนี้คืออะไรอ่ะ วางแผนวางบนแท่นขายอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะต้องทำยังไงอ่ะทุกคนต้องทำยังไงอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะมีกล่องอ๋อนี่ผมได้นี่มาใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะผมได้ของมาผมจะลองเอาไปแต่งประกอบคอมดิทุกคนไหนอ่ะเพิ่มรายการโอ้นี่ไงเคสธรรมดาทุกคนดูดิเจ็ดมันมีแบบอย่างนี้ด้วยอ่ะแบบเป็นเคสอะทุกคนต่อไปเพิ่มรายการเพิ่มแม่งหมดได้ไหมเนี่ยไม่มีช่องว่างสำหรับส่วนนี้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำคอมแรงๆเลยดีกว่าว่ะทุกคนเอาแรงๆนะเอาแบบ hyper เลยเนี่ยแบบ hyper อ่ะดูดิเป็นเคสแบบเอาสีขาวแล้วกันนะทุกคนสีเขียวดีปะหรือสีอะไรดีสีฟ้าผมว่าคนชอบสีขาวมากกว่าทุกคนมัธยมนี่คืออะไรวะไม่รู้ว่าสีพิเศษผมใช้ได้ไหมไม่ได้อีกโอ้โหต้องเติมอีกทุกคนสปอนเซอร์ร้านไหนสามารถแบบเขาเรียกว่าอยากสปอนเซอร์สปอนเซอร์ได้นะผม Roblox อะไรเงี้ยเพิ่มรายการต่อเมนบอร์ดนี่เลยของแพงเลยเยสมีไฟด้วยอ่ะผมว่าโอ้โหปรับได้ขนาดนี้เลยเหรอทุกคนว่านี้ต้องเป็นสีขาวเว้ยและเคสนี้ต้องเป็นสีฟ้าปะก็จะเป็นสีขาวแหละสวยดีทุกคนต่อไปเพิ่มpower supply โห 2,000 3,000 วัตต์ motherfucker อันนี้แล้วกันทุกคนมันจะได้เข้าธีมนะทุกคนเอ้ามันเปลี่ยนสีนะไม่ได้เหรอไม่ได้อีกโอ้ไม่เป็นไรทุกคนมันเปลี่ยนสีนะไม่ได้วะไม่เป็นไรเดี๋ยวนะอันนี้โอ้โหนี่ก็เป็นสีแดงเอาอันนี้แล้วกันอะสีเขียวแม่งสีไม่เข้ากันสักองค์ประกอบเดียวCPU โอ้โหเอาตัวแรงไปเลยทุกคนใส่แม่งแรงให้หมดเลยอันเนี้ยบอกเลยแรม64 จิกไปเลย RGB ด้วยแรม RGB ด้วยทุกคนตำแหน่ง1ตำแหน่ง2อ๋อมันเลือกได้ด้วยว่ะทุกคน64จิกสัก4อันไปเลยแบบบอกเลยว่ารวยมากนะทุกคนต่อไปก็ปรับสีครับโอเคเป็นไงโคตรสวยผมว่าสีดำดีกว่าสีดำดีกว่าโอเคเป็นไงโอ้โหต่อไปหน่วยความจำเอาแม่งสุดแรงไปเลยทุกคนผมว่ามันต้องสุดแรงอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าสเปคที่เราจะนั่นอ่ะมันบอกเลยว่ามันจะเป็นสเปคที่แรงสุดๆในโลกนะทุกคนสุดๆในโลกทุกคนจำคำผมไว้นะสุดๆในโลกต่อไป GPU การ์ดจอทุกคนการ์ดจอมันดูเหมือนกากจังวะเป็นการ์ดจออะสีฟ้าแล้วกันนะทุกคนจะได้เข้าธีมสักหน่อยวะแต่มันนั้นมันสีเหลืองไปแล้วไม่เป็นไรหรอกใส่พัดลมไปทุกคนใส่แม่งให้หมดเลยพัดลมอันไหนใส่ได้ผมใส่แม่งหมดเลยทุกคนเฮิบเฮิบโอ้โหสีดำเลยเหรอวะพัดลมอ่ะเอาเป็นพัดลมสีฟ้าแล้วกันนะโอเคทุกคนพัดลมสีฟ้าหมดแล้วดูดิมันหมุนคอมได้ไหมวะมันอยากผมอยากดูคอมว่ามันเป็นยังไงอ่ะไม่ได้เหรอ cooler โอ้ยแม่งแปลโคตรเหี้ยเลยเอ้ยเย็นฟิวชั่นคืออะไรวะเย็นฟิวชั่น motherfucker เย็นฟิวชั่นเขาเรียกว่าอะไรวะอันสักอย่างหนึ่งอ่ะไอ้นั่นอ่ะสักอย่างนั่นแหละเฮ้ยโหประมาณนี้มาทุกคนเสร็จแล้ว enter name 1209 1แล้วกันเป็นคอมเครื่องแรกของร้านเรานะทุกคนดูดิเย็ดสร้างอะไรมันไปไหนต่ออะ sell PC นี่หรอขายได้เท่าไหร่อะขายได้ 5,000 เลยเหรอเจ็ดเคขายเลย 5,000 บาทพอร์ตโซเดียมอ่ะขายไปเลยโหผมมีเงิน 7,000 เลยทุกคนเย็ดเคโคตรเอาอ่ะผมสร้างใหม่เลยกันผมมีแบบคอมกากๆอยู่นี่ไงอันนี้ผมจะแบบไม่เรื่องมากแล้วทุกคนผมจะเอาแบบใส่ไปเลยอ่ะมีอะไรใส่ผมใส่หมดนะทุกคนตอนเนี้ยแบบเอาของกากๆใส่ไปก่อนนะทุกคน CPU อะไรไม่รู้อ่ะ3 i3 Gen 1เหรอไอเชี่ยโคตรกากอ่ะ i3 Gen 1อ่ะ motherfucker ไม่มีนี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะไม่มีการ์ดจอด้วยอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้มันจะได้สักกี่บาทแล้วทุกคน393 บาท oh my god โคตรโคตรถูกเดี๋ยวนะตอนนี้เรามีของแค่แบบโอ้โหของกากๆโง่ๆเลยทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมต้องอัปเกรดได้อะไรต่ออ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยวะ workspace เอ้ยมีพ่นสีละอันนี้ซื้ออีกโหอีกซื้ออีก50,000อ๋อนี่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะอันนี้นะแบบเขาเรียกว่าอะไรมีชั้นวางนะทุกคนแต่ผมยังไม่มีชั้นวางอะดิผมไปซื้อของกันแล้วกันนะทุกคนนี่ผมมาที่ไหนวะเนี่ยผมมาประชุมซานต้าเลยไม่รู้อ่ะเงินสดโอ้โหแต่ละอันโคตรแพงอ่ะใครจะไปซื้อวะผมกลับบ้านแล้วกันนะแม่งไม่ใช่ทางของผมว่าตรงเนี้ยโอเคมาซื้ออันนี้ต่อฮับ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 สวัสดีเพื่อนโอ้โหอันนี้เหมือนจะมีสีอะไรด้วยอ่ะประกอบหุ้มกรอบผนังอะไรวะคืออะไรวะทุกคนไม่รู้เหมือนกันวะไม่รู้อ่ะกดแม่งมั่วหมดตอนเนี้ยต่อไปเราจะมาซื้อของกันนะผมจะซื้อเป็นโอ้โหอยากได้แรม RGB ว่ะแต่มันต้องแบบค่อยๆก่อตัวปะค่อยๆไปเรื่อยๆว่ะแรม2จิกแรม4จิกผมว่าไม่ต้องซื้อแรม4ซื้อแรม4ก็พอนะทุกคนแรม4ก็ได้อยู่นะซื้อไปสัก5อันกี่บาทวะโอ้โหซื้อไป5อันว่ะทุกคนไม่เป็นไร มีแรมก็ต้องมีอะไรอ่ะมีแรมแล้วก็ต้องมี สิ่งที่มันควรจะมีการ์ดจอแล้วกันนะทุกคนการ์ดจอคนที่เอาไปเล่นจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้แบบเล่นลื่นๆหน่อยทุกคนจะเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีตังค์อ่ะเอาสัก3อันก่อนแล้วกัน3อันซื้อไปยังวะการ์ดจอ3อันเอา2อันผมซื้อไป2อันเหรอโอเคไม่เป็นไรทุกคนซื้อไป2อันก็2อันวะต่อไป power supply อ่ะ power supply เอาแค่นี้พอ2อันเหมือนกันแล้วก็เคสที่ ถ้าเคสสวยอ่ะมันจะดูดีเว้ยทุกคนเชื่อผมปะมันจะดูแรงเว้ยถ้าเคสสวยอะนะผมซื้อนี่เลย2อันถ้าเคสสวยปุ๊บมันจะดูแรงเว้ยแบบหลักการเลยอ่ะต่อไปเมนบอร์ด เมนบอร์ดนี่พูดยากว่ะอันนี้ก่อนแล้วกันทุกคน2อันโอเคต่อไป เหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรอ่ะต่อไปเหลือแรมซื้อแล้วเหลือการ์ดจอซื้อแล้วพัดลมเอาจริงมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะทุกคนเอาเป็นแบบเอาไปใส่เฉยๆแล้วกันนะ อันนี้แล้วกันจะได้แบบดูเหมือนชุดน้ำอะไรเงี้ยนะอันนี้ไม่เผื่อด้วยโอเคผมได้มา1,800ทุกคนโอเคผม warp กลับบ้านไปแล้วชบผมจะมาสร้างกันเลยนะทุกคน PC ใหม่เพิ่มรายการนี่ไงมันดูดีขึ้นไหมบอกเลยว่าถ้าเคสเราสวยอ่ะมันจะยิ่งดูดีขึ้นเว้ยเมนบอร์ด P10 P10 อุ้ยผมว่ามันก็ดูดีนะจะว่าไปมันก็ดูดีเนี่ยเป็นแนวสีดำแล้วกันนะทุกคนเมนบอร์ด power supply สีดำไปทุกคน200 วัตต์ CPU ไม่มีหรอผมไม่ได้ซื้อ CPU หรอทุกคนแรมใส่ไป8จิกแล้วกันนะทุกคน แรม8จิกเดี๋ยวผมค่อยว่าไปซื้อ CPU นะทุกคนเอ้ยอะไรวะการ์ดจอเอ้ยอะไรCPU นะทุกคนค่อยว่าไปซื้อว่ะเป็นสีขาวแล้วกันนะดูดิมันดูแรงเลยนะแบบถ้าเกิดใครจัดดีๆอ่ะ ดูดิมันดูดีอยู่นะเอาจริงอ่ะไม่มีเขาบอกว่ามันไม่มีเขาบอกว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะCPU แต่ผมยังไม่มีตอนนี้ไงแล้วผมจะไปซื้อจากไหนอะฮะ ไปซื้อจากไหนโอ้โหผมต้องออกก่อนว่ะทุกคนไม่เป็นไร ต้องไปซื้อของก่อนทุกคนCPU อยู่ไหนวะ CPU อยู่ไหนอะ CPU ฮะตรงไหนวะ CPU อยู่ไหนวะทุกคนนี่อ๋อนี่ไงทุกคนอ๋อ CPU i4 what the fuck i4 i3 ก่อนแล้วกันนะ i3 2อันโอเคผมมาแล้วสร้างต่อ ต่อไป CPU i3 i3 เอาเป็นสีนี้เนี่ยสวยว่ะ แรมใส่หมดแล้ว หน่วยความจำก็ไม่ได้ใส่อีกชิบหายแล้วเป็นร้านขายคอมที่แบบว่าไม่รู้อะไรเลยสักอย่างนะ อันนี้เป็นระบายพัดลมระบายความร้อนมาเอาไป12 บาทเอง แรมเอ้ยไม่ใช่ดิพวก SSD เหรอนี่เหรอ128ก็พอทุกคน128ก็เหลือแร่แล้วโอเคร้านนี้นะจะสร้างเสร็จแล้วนะทุกคนมันจะคุ้มทุนเปล่าวะผมใช้ทุนไปประมาณกี่บาทอะตอนแรกมีตังประมาณ 5,000 กว่าบาท 5,000 7,000 อะหมดประมาณ 7,000 อะดูดิมันจะเหลือสักกี่บาทวะทุกคนแรมใส่แล้วหน่วยความจำ128 128แล้วก็ใส่ GPU ไปแล้วพัดลมแล้วกันอะพัดลม2ตัวไปเลยพัดลม2ตัว ไหนว่าพัดลมสีขาวแล้วก็สีขาวพัดลม2ตัวเสร็จแล้ว เฮซัมบาเกิลแล้วกันอ่ะเฮ้ยมันจะขายได้สักกี่บาททุกคนคุ้มทุนไหม1,900กูขายได้1,900อ่ะกูขายไปทุกคนมันน่าจะพอแต่งอีกอันนึงปะผมแต่งอีกอันนึงแล้วกันนะเพราะผมซื้อมา2อันไงอันนี้แบบจะไม่จัดอะไรละผมใส่มั่วเลยทุกคนแหล่งจ่ายไฟCPU แรมยัดแม่งเป็น8จิกเหมือนกัน SSD GPU พัดลมหมดแล้วชิบหายแล้วโอ้ยด้วยกันใส่โอ้ยเข้าไปเฮ้ยโอเคดูสิจะได้สักกี่บาท1,900ขาดทุน 2,000 บาท motherfucker oh my god ขาดทุนตั้ง 2,000 บาททุกคนทำไงดีเนี่ยผมว่าผมเปิดร้านนี้เจ๊งแน่เลยว่ะทุกคนใครอยากดู EP 2น่าจะ map อื่นแล้วล่ะ EP 2ไม่น่ามีหรอก map เนี้ยใครอยากดูก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะพอผมมาผมพอเป็นช่างซ่อม I have CPU อ่ะทุกคนช่างซ่อม I have CPU ก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนผมก็ไม่ได้เก่งอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโคตรมั่วอัปเกรดไม่ให้หมดเลยตังค์ไม่ต้องใช้ละเพื่ออะไรอ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ